กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 พระสูตรและอรรถกถาแปล จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 24 พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เล่มที่ 1 ภาคที่ 1 หน้าที่ 420 ข้อที่ 328 2. ปุริสสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามแห่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้นนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมก็อย่างเมื่อบังเกิดขึ้นในภายในของบุคคล ย่อมบังเกิดขึ้นเพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่สบาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมสามอย่าง เมื่อบังเกิดขึ้นในภายในของบุรุษ ย่อมบังเกิดขึ้นเพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่สบาย ธรรมสามอย่างเป็นไฉน ธรรมสามอย่างคือ 1. โลภะ 2. โทสะ 3. โมหะ ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมสามอย่างนี้แล เมื่อบังเกิดขึ้นในภายในของบุคคล ย่อมบังเกิดขึ้นเพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่สบาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พระสุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์คำร้อยแก้วนี้จบลง จึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกองต่อไปอีกว่า โลภะ โทสะ และโมหะที่เกิดขึ้นในตนย่อมฆ่าบุคคลผู้ใจบาป เหมือนขุยไผ่ย่อมฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น จบปุริสสูตร 3. ราชสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามแห่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้นนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ที่เกิดมาแล้วที่พ้นจากชราและมรณะมีอยู่บ้างหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนมหาบพิตร คนเกิดมาแล้วที่จะพ้นจากชรามรณะไม่มีเลย แม้นกษัตริย์มหาศาลซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมากมาย มีทรัพย์เครื่องปลื้มใจมากมาย มีทรัพย์คือข้าวเปลือกมากมาย ก็ไม่พ้นจากชรามรณะ แม้นพราหมณ์มหาศาลซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง ก็ไม่พ้นจากชรามรณะ แม้นคฤหบดีมหาศาล ก็ไม่พ้นจากชรามรณะ ภิกษุแม้นทุกรูป ซึ่งเป็นพระอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว กระทำกรณียะเสร็จแล้ว วางภาระหนักลงได้แล้ว ได้บรรลุประโยชน์ของตนแล้ว สิ้นกิเลสเครื่องประกอบไว้ในภพแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ร่างกายนี้แม้นแห่งพระอรหันต์เหล่านั้นก็เป็นสภาพแตกดับ ต้องทอดทิ้งเป็นธรรมดา พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้พระสุคตศาสดา ครั้นตัดไวยากรณ์คำร้อยแก้วนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกองต่อไปอีกว่า ราชรถอันวิจิตรดี ย่อมคร่ำคราโดยแท้ อันหนึ่ง แม้นสรีระก็ย่อมเข้าถึงชรา แต่ว่าธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงชราไม่ สัตบุรุษกับสัตบุรุษเท่านั้นย่อมรู้กันได้ จบ ราชสูตร กราบอนุโมทนาสาธุครับ ธรรมะสวัสดี พระธรรมรักษา พระธรรมคุ้มครองครับ